สวัสดีค่ะ วันนี้นิกเกิ้ลพาทัวร์ก็จะพาทุกคนมาที่ผาเสด็จ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีกันนะคะ ซึ่งตรงผาเสด็จเนี่ยก็จะมีงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงผาเสด็จอยู่ค่ะกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเลย และในคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนไปชมความคืบหน้าของงานก่อสร้างในสัญญาที่ 3-2 และนี่ก็คืออุโมงค์รถไฟความเร็วสูงผาเสด็จค่ะ อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ขาเข้านะคะ มีความยาว 274 เมตร เป็นอุโมงค์เดี่ยวทางคู่ ท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ค่ะ ดูแล้วสดชื่นจริงๆค่ะ ลองสังเกตดูสิคะ การที่อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงเจาะทะลุผ่านหุบเขาแบบนี้ ก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากเลย ทั้งความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของงานวิศวกรรมทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดชมวิวที่งดงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลย อุโมงค์ผาเสด็จฝั่งนี้ก็เป็นอุโมงค์ฝั่งขาเข้าค่ะ ซึ่งจะทะลุผ่านไปยังอีกด้านหนึ่งของภูเขา ซึ่งเป็นฝั่งขาออก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันค่ะ โดยฝั่งขาออกเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟผาเสด็จนั่นเอง ส่วนเส้นทางรถไฟที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ค่ะ ที่วิ่งผ่านผาเสด็จ เส้นทางนี้ไม่เพียงแต่มีความสำคัญทางการคมนาคม แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวและความสวยงามของธรรมชาติที่โอบล้อมทางรถไฟไว้นะคะ 2 อุโมงค์ 1 เส้นทางเชื่อมความเร็วสูง ในมุมแผนที่นี้เราก็จะเห็นอุโมงค์ผาเสด็จฝั่งขาออก และอุโมงค์มวกเหล็กฝั่งขาเข้า ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกันค่ะ โดยจุดนี้เนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟผาเสด็จนะคะ เมื่อขบวนรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่านอุโมงค์ผาเสด็จฝั่งขาเข้า ที่มีความยาว 274 เมตร ขบวนรถก็จะมาออกที่ปากอุโมงค์ผาเสด็จฝั่งขาออกนี้ จากนั้นก็จะวิ่งผ่านสะพานรถไฟยกระดับ ซึ่งยกข้ามถนนและทางรถไฟ ก่อนจะเข้าสู่อุโมงค์มวกเหล็กฝั่งขาเข้าค่ะ และลอดผ่านเทือกเขาดงพญาเย็นยาวไปอีก 3.4 กิโลเมตรนะคะ สำหรับงานก่อสร้างนี้ก็จะอยู่ในสัญญาที่ 3-2 งานโยธาสำหรับอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคองค่ะ ก็จะมีงานก่อสร้างอุโมงค์และโครงสร้างทางต่อเนื่อง ระยะทางรวม 12.23 กิโลเมตร โดยแบ่งเป็นอุโมงค์ทางวิ่งรถไฟระยะทาง 8 กิโลเมตร คันทางรถไฟระดับดิน ระยะทาง 3.27 กิโลเมตร โครงสร้างทางรถไฟยกระดับระยะทาง 0.96 กิโลเมตร งานอาคารสิ่งปลูกสร้าง รองรับงานระบบรถไฟฟ้า 4 แห่ง รวมถนนต่อเชื่อม งานระบบระบายน้ำ งานรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคต่างๆ และงานอื่นๆ ที่จำเป็นสำหรับโครงการสำหรับความคืบหน้างานก่อสร้างในสัญญาที่ 3-2 งานอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคองนี้ ก็มีความคืบหน้าอยู่ที่ 94.56% ค่ะ และนี่คือสถานีรถไฟผาเสด็จค่ะ สถานีที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา ปัจจุบันเนี่ยก็มีเพียงขบวนรถปูนของ TPI นะคะ ที่วิ่งผ่านในเส้นทางนี้ทำให้บรรยากาศรอบๆเนี่ยเงียบสงบ เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบริเวณอุโมงค์รถไฟทางคู่ผาเสด็จกันต่อเลยค่ะ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงในช่วงนี้ก็จะอยู่ติดกับอุโมงค์รถไฟทางคู่ผาเสด็จค่ะทำให้เราเห็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูง และเส้นทางรถไฟทางไกล วิ่งคู่ขนานกันไปอย่างลงตัวเลย มองไปเราก็จะเห็นความยาวของคันทางรถไฟความเร็วสูง และสะพานยกระดับที่เชื่อมต่อกับภูมิประเทศทำให้เข้าใจได้เลยค่ะ ว่าการวางเส้นทางถูกออกแบบมาอย่างรัดกุม และมีประสิทธิภาพ ตรงพื้นที่นี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่างานก่อสร้างเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งคันทางรถไฟระดับดิน และสะพานรถไฟยกระดับค่ะ ซึ่งอยู่ในสัญญาที่ 3-2 งานอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคองสำหรับงานบริเวณนี้ งานต่อโครงสร้างสะพานรถไฟยกระดับเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเห็นคานสะพานที่ทอดยาวขนานไปกับเส้นทางรถไฟทางไกล พร้อมทั้งความสวยงามของวิวรอบๆทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยดูทันสมัยและกลมกลืนกับธรรมชาติค่ะ สำหรับภาพมุมสูงนี้นะคะ เราก็จะเห็นทางวิ่งระดับพื้นดิน ออกมาจากปากอุโมงค์มวกเหล็กฝั่งขาออกค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นคันทางรถไฟที่ทอดยาว ก่อนที่จะต่อเนื่องสู่สะพานรถไฟยกระดับ และต่อไปนะคะจะเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปยังคันทางดิน ที่ไล่ระดับไปตามแนวเนินเขาด้านหน้า อย่างกลมกลืนเลยค่ะทำให้เส้นทางรถไฟวิ่งผ่านภูมิประเทศได้อย่างลงตัว ทั้งความปลอดภัยและความสวยงามของธรรมชาติรอบๆค่ะ จากมุมสูงนี้เราก็จะเห็นอุโมงค์รถไฟทางคู่ผาเสด็จที่มีความยาว 5.4 กิโลเมตร ที่ยาวที่สุดในไทยนะคะ นั่งรถไฟลอดอุโมงค์ผาเสด็จ 5.4 กิโลเมตร สัมผัสอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในไทย ตื่นเต้นทุกวินาทีที่ขบวนรถเคลื่อนตัวผ่านความมืดและแสงสลัว พร้อมกับวิวธรรมชาติข้างทางสุดประทับใจค่ะ ส่วนทางด้านหลังก็คืออุโมงค์รถไฟความเร็วสูงมวกเหล็กฝั่งขาออก ในตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถมองเห็นความคืบหน้าในสัญญาที่3-2 ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงมวกเหล็กนี้ก็มีความยาว 3,400 เมตรค่ะ ส่วนฝั่งขาเข้าที่เราพาไปชมก่อนหน้านี้ก็ตั้งอยู่แถวแถวบริเวณสถานีรถไฟผาเสด็จ ตรงข้ามกับอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงผาเสด็จ อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงแห่งนี้ก็จะพาขบวนรถไฟความเร็วสูง วิ่งลอดเทือกเขาดงพญาเย็น ตลอดระยะทาง 3,400 เมตร ก่อนจะมาปรากฏที่ปากอุโมงค์ฝั่งขาออกแห่งนี้อย่างสวยงามนะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ